ค่ะ เรามาถึงที่นาลุงพลแล้วนะคะ ตั้งใจจะมาทำบุญแต่เช้า แต่ไม่มีใครไปรับก็เลยให้คนมาส่งที่นี่นะคะ Can you hold? You can sit down.
อายุ วัณโณ สุขัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตตานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ ยัง นิทัสสิโต จะ วัณโณ จะ โภคา วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา รักขันตุ สังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต เอา จองด้วยดิ ให้กำลังมาจองดู เอา นายกกูแล้ว เอา โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล จิตะมัลลังเก สีเส ปะฐะวิโมกขะเร อะภิเสเก สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิ ขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุง ปะทักขิณัง กายะกัมมัง มัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง ขิเณ ปะทักขิเณ นิ กัตวา ลัตวันตะเถ ปะทักขิเณ
สวัสดีครับ มานานไหมครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืน น้องเมย์เป็นไงบ้าง
เมย์ก็ท้องโตครับ
เห็นแต่ใน ดินดีด้วย
กินตอนเช้า ตอนเย็นก็จะอ้วน
ค่ะ
ครับ แน่นท้องตอนเย็น
ที่บ้านนั่นแหละเนาะ ลูกหลาน อันลูก
สบายดีนะ
สบายดี ไม่มีรถ ไม่ได้ค่อยได้ไปไหน
ครับ
ที่สวน
อ๋อ
สวน รอให้ลูกหลานว่างเขาจึงพาไป
บ้านสวยเนาะ ตรงนี้รั้วก็สวย
นั่นไง เสร็จ จะได้กลับมาบ้างไหมเนี่ย
ครับ
โชคดี
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ใหญ่
ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะครับ
จะกลับวันที่ 19 จากจำปาดง
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
มา 2 อาทิตย์แล้วคุณเอง ก็อยากมาพัก ที่จริงถ้าพี่มานาน
คุณพ่อยมรา
มันแป๊บเดียวอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ แป๊บ
ได้
มาแป๊บเดียวก็
บุญกุศลร่วมกัน
ยังไม่ทำเลย
ได้อานิสงส์นำกันนะครับเนาะ มันอยู่ต่างแดน แต่ให้เราอยู่ทางนี้ให้ทำพิธี
ได้ อยากมาไง ไม่มีรถ
นะครับ ขอให้ผลบุญส่งถึง
อัน
คุณพ่อ
แฟนน้องสาวที่ขายร้านขายของ
ชัยพร
เช้าๆ
นะครับ ก็ผู้มาทำบุญก็ให้มีความสุขความเจริญเช่นกัน ร่ำรวยวันนี้หวยลอตเตอรี่
สาธุ
รางวัลที่ 1 เด้อ มีคนถูกเด้อ หวยถูกเด้อ ให้ถูกก็จะถูกวันมาแรก
ถูก
ขอให้มีคนถูก
ขอให้ถูก ขอให้โด่ง
ครับ
จะได้อยู่ต่อเนาะ
ครับ
ไม่อยากกลับเลย
เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันครับวันนี้ ครับ เราที่เคยพูดไปแล้วว่าถ้าไม่ทำบุญร่วมกันแต่ชาติปางก่อนเราก็ไม่ได้เจอกัน
โอเค
ครับ อยู่คนละซีกโลก แสดงว่าเรามาวันนี้เราเคยทำบุญร่วมกัน
สวัสดีย่าชิ
เคยทำบุญร่วมกัน จังได้มาพ้อกัน
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ยังค่ะ
ศีลเสมอกันค่อยได้มาเจอกัน ถ้าศีลไม่เสมอกันไม่ได้คบกันนะครับ เป็นเพื่อนกันก็ห่างกันนะครับ คันศีลบ่เสมอกันไปกันไม่ยืดไม่ยาว ก็ได้ห่างเหินกันไป ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่ามีศีลเสมอกันทุกท่านที่มาวันนี้ ครับ ครับ เอาซ้ำนี่ละ เอานี่ เอานี่ละ
ถ่ายบ้านสวยๆ เนอะ
ลุงพลฝาก
อันนี้
สร้างเอาไว้
พี่น้องหน่อยวันนี้ปลื้มใจไหม
ทุกรายละเอียด พยายามทำให้
พี่น้องเรามาทำบุญร่วมกัน
ให้เข้ากันทั้งหมด
ครับ
ค่ะ สวยมาก
ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็กราบคำว่าสวัสดีนะครับ ผู้นำชุมชน ท่านนายกนะครับ ผู้ใหญ่เหมานะครับ เสี่ยบอย แล้วก็ผู้ใหญ่วณิชนะครับ แล้วก็ชาวบ้านทุกท่านนะครับ แล้วก็ยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้ลุงพลนะครับก็ได้
ไปถ่ายกับ
ลุงพลป้าแตน
You stay here.
ก็ได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ ที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อยมรา ชัยพรนะครับ ซึ่งเป็นสามีของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณแม่เพชรสมร ชัยพร ซึ่งท่านอยู่อเมริกานะครับ ท่านได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ท่านก็อยากจะให้นะครับ ลุงพลเองแล้วก็ป้าแตนนะครับ ได้ ทำบุญให้กับ คุณพ่อยมราชัยพรนะครับ ซึ่งมีคณะเจ้าภาพนะครับ ก็จะมีคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ ภรรยาของคุณพ่อยมราชัยพรนะครับ ซึ่งล่วงลับไปแล้วนะครับ เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ แล้วก็ น้าสำราญชัยเดชนะครับ น้องแม่เพชรสมรนะครับ แล้วก็คุณสุขสวัสดิ์ศรีวงศาพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ คุณลินดาชัยพรพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ ลูกสาวคนโต นะครับ ก็คุณวาสนาชัยพร ลูกสาวคนที่สอง คุณแก้วตาชัยพรพร้อมด้วยครอบครัว คุณอเล็กชัยพรพร้อมด้วยครอบครัว และสุดท้ายคุณจันสมรพรหมจันทร์นะครับ ลูกชายบุญธรรมนะครับ ของครอบครัวใหญ่ของคุณแม่ เพชรสมรชัยพรนะครับ ซึ่งได้ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ ในการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณพ่อยมราชัยพรที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็คงจะ เป็นการเสร็จพิธีเนาะทั้งหมดนะครับ ก็ ต้องกล่าวขอบพระคุณนะครับ ท่านนายกแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่มาในงานนี้นะครับ ก็ขอให้คุณงามความดีนะครับ ส่งผลให้ครอบครัวนะครับของ ทุกท่านนะครับ ได้รับ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ ลุงพลป้าแตนได้ทำบุญให้กับคุณพ่อยมราชัยพร นะครับ ก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับสำหรับคุณแม่เพชรสมรชัยพรพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ ที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็ คงจะ กล่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับขอบพระคุณครับ
ยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็ทุกคน ที่มาร่วมงานนี้นะครับลุงพลป้าแตน ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่วานิช คุณพี่มทาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มา ร่วมงานบุญ อุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้กับสามีคุณ แม่เพชรสมรชัยพรนะครับ วันนี้ ก็ได้ยินแต่ชื่อนะครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ผมก็ ยินดีนะครับ ก็ขอให้ สามีของคุณแม่เพชรสมรนะครับ ไป สู่สวรรค์ชั้นฟ้าชั้นดาวดึงส์นะครับให้ไปเกิดในภพชาติหน้าในภูมิที่ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับกล่าวแค่นี้ก่อนครับผม
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์อยู่ไหนเนาะ ไปไหนแล้ว นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับ ได้กล่าวพูดคุยกันนะครับ ในช่วงที่พระคุณเจ้าท่านฉันภัต ทหารอยู่นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ใหญ่วานิชด้วยนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวจะให้พูดคุยด้วยก็คือเสี่ยบอยนะครับ เขาบอกว่านี่คือลูกชายแม่เพชรสมร ชัยพรนะครับ ขอเชิญครับ
ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ YouTube ทุกช่อง แล้วก็พี่น้องจำปาดงหมู่ 5 หมู่ 6 บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานบุญวันนี้นะครับ ก็พร้อมจิตพร้อมใจนะครับ ตั้งใจมาด้วยดีทุกท่าน
มาไม่ทัน
นะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ได้รับข่าวจากคุณอนุมัติเมื่อวานนี้นะครับ ก็เรียนเชิญมาทำบุญด้วย ผมก็ดีใจนะครับ ก็รีบแต่เช้าหน่อยก็งานก็เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ลงทะเบียนเกษตรกรอาจจะมาช้าไปหน่อยก็ทันอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับตั้งจิตตั้งใจก็มอบอุทิศส่วนกุศลนะ มาร่วมทำบุญกับเจ้าภาพ คุณแม่เพชรสมร ชัยพรเนาะ ท่านสามีของท่านได้ล่วงลับจากของท่านไปนะครับ ก็พร้อมวันนี้นะครับได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพร้อมกับ YouTube ทุกช่อง แล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับ ทุกท่านนายกนะครับ แล้วก็มาร่วมกันทำบุญวันนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ยิ่งนะครับ ในความดีใจแล้วก็ความปลื้มปิตินะครับ ที่ร่วมกันทำบุญวันนี้ก็ขออานิสงส์ผลบุญก็ส่งหนุนนำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเทอญนะครับ ก็
อีกเยอะ ผู้ใหญ่วานิชก่อนเนาะ ยังสร้างศาลาวัด ยังทำอะไรอีกเยอะนะครับ บอกบุญไปด้วยนะครับ ทางนี้ ทางนี้ เพราะว่ากล้องจะจับกันเยอะทางโน้นด้วย
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ขอสวัสดีพี่ๆ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ครับ ผมผู้ใหญ่วานิช เนกหา ผู้ใหญ่บ้านบ้านสรศรี วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ได้พากลุ่มนางรำมาร่วมงาน เมื่อวานคุณพ่ออนุวัฒน์ไปหาถึงอยู่ศาลาเมื่อวานเนาะ ก็เชิญมาร่วมงานวันนี้ก็เป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆ ครับ เอาแค่นี้เนาะ ผมเป็นคนพูดน้อย ขอบคุณมากๆ ครับ
โอ้ย น้อยเกิน <laughs> ธรรมดาไม่ใช่พูดอย่างนี้ ธรรมดาเป็นคนพูดมากอยู่นะ เสี่ยบอยหมูสดน้องก็คงไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักเลย ไม่รู้จัก <laughs> นะครับ ก็มีอะไรก็ส่วนมากจะผ่านเสี่ยบอยมานะครับเนาะ
เสี่ยบอยกำลัง
ให้เสี่ยบอยนะครับได้พูดคุยนะครับ
พูดนะคะ
นะครับ ถอดรองเท้าก่อน ขึ้นข้างบนเลยครับ ขึ้นบนเวทีเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมบุญของคุณพ่อยมรา ชัยพรเนาะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่เพชรสมร ชัยพร ซึ่งให้ผมได้เป็นสะพานบุญเนาะ แล้วก็มาร่วมงานก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน <laughs> ตื้นตันใจแล้วนะ
ตื้นตัน
ก็เชื่อ
พูดแค่นี้ตื่นเต้นแล้วครับเป็นกันเองเป็นกันเองอย่าไปคิดว่าเป็นคนอื่นนี่พี่น้องเราหมดเลย
ครับ มันไปบ่เป็นนะ
เอา
โอ้โห นะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆจะอยู่เป็นเพื่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
นะครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ค่อยได้พูดเนาะวันหลังมาพูดบ่อยๆนะครับ
โอเคก็ขอบคุณแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณพ่อยมราชัยพรเนาะก็ขอบคุณแก่ผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเสี่ยบอยนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับทุกท่านครับนะครับใครไม่มีภารกิจเร่งด่วนจริงๆนะครับวันนี้ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารด้วยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก นะครับรับประทานอาหารมีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีข้าวมี อะไรกับข้าวต่างๆนะครับเดี๋ยวร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก่อน
ออกไม่เคยออกไม่เลย
นะครับก็ค่อยไปนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วรับประทานอาหารด้วยกันนะครับเรามีนะครับ ชาวต่างชาติวันนี้จะต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ
โอ้สุดยอด <laughs> ทานได้ทานได้
ส่วนท่านนายกได้จัดให้นะครับนำภูมิปัญญานะครับเดี๋ยวไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ สมพรปากนะครับโอ้พี่ชัยมานะครับ
ตกใจหมดเลย
สายอยู่
ตกใจเขามาได้ไง
คนสายกว่าเราก็มีนี่
วันนี้จะมีกับข้าวนะครับกับข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ส่วนวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ทำเนาะ เราไม่ได้ทำวันนี้
ครับ
มันงานมันเยอะเดี๋ยวต้องส่งพระส่งอะไรวันนี้ยุ่งนะเป็นขอเป็นพรุ่งนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับ
นะครับเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะ ครับ เพราะว่าเราเตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานนะด้วยความเหนื่อยล้านะครับทุกคนก็ทำงานกันเต็มที่นะครับเพื่อให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด
ที่โน่นเนาะ
ครับ
นะครับใคร
เดี๋ยวบอยรู้ไหม
ยันเงินใส่มุ้งเนี่ยครับ
แล้วก็ไป
แม็กอยู่ไหน
ใช่ครับนี่ใส่ตามมุ้งเนี่ย
ใครจะร่วมบุญคือให้แม็กเงินใส่มุ้งเลย ที่เราได้ตั้งคุณพ่อก็จะมี คฤหาสน์นะครับหลังงามนะครับ วันนี้ก็ทำให้สวยงามนะครับไม่มีที่ติเลยนะครับ เป็นภาพที่ สวยงามนะครับเชื่อว่าคุณแม่ เพชรสมรชัยพรถ้าท่านได้ดูไลฟ์สดหรือดูคลิปนี้นะครับท่านก็จะ มีความปลื้มปิตินะครับครอบครัวของคุณแม่เพชรสมรชัยพร นะครับก็จะได้ เห็นนะครับ วัฒนธรรมของชาวอีสาน ของเรานะครับประเพณีชาวภูไทย ที่สืบสานกันมานะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณนะครับก็มี ภาพ นะครับที่เราเห็น นะครับเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ โดยมีพระคุณเจ้าท่าน ให้คำแนะนำวิธีการต่างๆทำบุญต่างๆนะครับให้ สำเร็จลุล่วงไปได้ นะครับ สำหรับผู้ชายนะครับที่
หน้าตาเพิ่นก็หล่อเนาะ
สมัยยังเป็นบ่าวเวียง
บ่
แต่แล้วแม่ก็ส่งมาให้ผมเบิ่งจัง
หนุ่มเวียงจันทน์บ่
แม่นครับ
โอ้
เพิ่นอยู่เวียงจันทน์
กับพี่เพชรสมรก็งามคู่เดียวค่ะ
ครับ แต่ว่าลูกก็ส่งให้เบิ่งผัด เข้าไปเบิ่งเรื่องผัด เอ้า คือลบถิ่มแล้วอยู่ในไลน์
ค่ะ
ทางคุณ
คุณพ่อยมมาลาเนาะ
เขาส่งแล้ว
หล่อ คือพระเอกหนังสมัยมิตรชัยบัญชา
เออ ผมว่าสิเว้าอันนั้นล่ะ ผมเว้าบ่ถูก
เออ ทรงผมทรงอะไร
เออ ทรงผมสมัย
คิ้ว มิตรชัยบัญชา ตา โอ้โห
มิตรชัยบัญชา
คมมากเลย สี
ร้านเพิ่นเฮ็ดให้ บ้านจำปาดงนั่นแหละ
ค่ะ
เพิ่นผู้เฮ็ดให้
โอ้ย ขอให้เพิ่นไปพุ้นละเป็นเทวดาอยู่บนฟ้าเด้อ